นับจากนี้ค่ะพื้นที่บริเวณนี้จะเป็นที่ก่อสร้างพระเมรุมาตรในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งจะเป็นการรวมช่างฝีมือหลายแขนงร่วมกันออกแบบสร้างพระเมรุมาตรให้ออกมางดงามสมพระเกียรติตามหลักโบราณราชประเพณีค่ะ
หมุดไม้ทำจากไม้มงคลจำนวน เก้า หมุด โดยหมุดเอกใช้ไม้ทองหลาง และหมุดรอง แปด หมุดจากไม้พยูง ปักเพื่อกำหนดตำแหน่ง อ้างอิงในการวางผังเพื่อเริ่มการก่อสร้างพระเมรุมาตร เนื่องในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระเมรุมาตรจะถูกสร้างขึ้นทางฝั่งทิศใต้ของสนามหลวง เป็นไปตามธรรมเนียมโบราณ โดยใช้พื้นที่ราวสองในสามของสนามหลวงทั้งหมด นี่คือประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในการรวมฝีมืองานช่างทั้งแผ่นดิน
เก้ายอดคือรัชกาลที่เก้าผมนึกถึงนี่ว่าสร้อยพระนามของ ในหลวงเราคือรามาธิบดีท่านเป็นนารายณ์อวตาร ที่เราสมมติเทพอย่างนั้น ในการออกแบบพระเมรุเนี่ยพูดถึงการ ฟังก์ชันการใช้สอยละ การออกแบบพระเมรุเนี่ยต้องนึกถึงตรงนี้เป็นเป็นข้อหลักก่อนผมก็วางยอดตรงกลางเนี่ย ให้เป็นที่วางจิตกาธาน วางหีบกับพระโกศอยู่ที่เดียวกันอยู่ในบุษบก ตรงกลางที่ใหญ่หน่อยนะครับพื้นที่ใช้สอย ถัดออกมาบริเวณสี่มุมก็คือ บุษบกน้อยสี่มุมหนึ่ง สอง สาม สี่ก็เป็นสร้างหรือสำสร้างใช้สำหรับพระสวดอภิธรรม ถัดออกมาอีก อีกสี่มุมบุษบกน้อยอีกสี่มุมก็จะเป็นหอเปลื้อง หอเปลื้องหนึ่ง สอง สาม สี่ก็เป็นเก้ายอด
พระเมรุมาตรทรงบุษบกเก้ายอด ยอดกลางมีเจ็ดชั้นเชิงกลอน มีพื้นที่สี่ชั้น กว้างด้านละหกสิบเมตร สูง ห้าสิบจุดสี่เก้า เมตร ออกแบบขึ้นใหม่เพื่อให้สง่างามสมพระเกียรติตามโบราณราชประเพณี โดยยึดหลักไตรภูมิตามคัมภีร์พระพุทธศาสนา และความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์คือสมมุติเทพ ซึ่งสถิตบนเขาพระสุเมรุ มาจุติอย่างโลกมนุษย์ เมื่อสวรรคตจึงตั้งพระบรมศพบนปริมณฑลพิธีที่จำลองเขาพระสุเมรุเพื่อส่งดวงพระวิญญาณกลับคืนสู่ที่เสด็จมาดังเดิม บุษบกองค์หลักที่อยู่กึ่งกลางหมายถึงเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางจักรวาล รายรอบด้วยเขาสัตตบริภัณฑ์ ซึ่งเป็นที่อาศัยของครุฑ เทพเทวาและสัตว์หิมพานต์
ประติมากรรมในครั้งนี้จะมีขนาดที่ใหญ่ กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ประติมากรรมก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น สัตว์เทวดาหรือเทพจะมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์มากขึ้น ซึ่งประกอบด้วย มหาเทพ เทวดานั่งเทวดายืน เท้าจตุโลกบาลสี่ พร้อมด้วย สัตว์มงคล ช้างม้าโคสิงห์ แล้วก็มีครุฑครุฑพระเสา สิ่งแรกที่เราได้ทำตอนนั้นจะเป็นครั้งแรกเลยก็จะเป็นคุณทองแดง ครอบครัวคุณทองแดง นะ ก็ ให้ประติมากรและนายช่างศิลปกรรมมาร่วมกันออกแบบ นะ ต่อมาก็ เหลือ ครั้งแรกที่ว่าจะได้สัก ประมาณสิบสองครอบครัวคุณทองแดง จะมีการตัดทอนเหลืออยู่เฉพาะคุณทองแดงครับ แล้ว คุณทองแดงเนี่ยเป็นท่านอาจารย์ชินประสงค์จะเป็นผู้ออกแบบ แล้วจากนั้นก็จะมาเริ่มทำ เทพ ครับเทวดา สัตว์มงคล
ครั้งนี้นะฮะพระโกศจันทร์ก็จะมีความพิเศษก็คือตัวพระโกศที่เป็น ลายบัวกลีบขนุนเนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยเป็นลาย ใบเทศนะฮะซ้อนไม้แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นพิเศษก็คือจะมีเทพพยดาเนี่ยสถิตอยู่บนลายบัวกลีบขนุนแต่ละกลีบนะฮะแล้วก็จะแกะด้วยลายนูนต่ำนะฮะด้วยไม้จันทร์นะฮะ ซึ่งเดิมทีเราซ้อนไม้เป็นรูปลายใบเทศธรรมดา ตัวฝาพระโกศนี่ก็จะทำเป็น ดุจเหมือนกับยอดพระมงกุฎพระมหามงกุฎนะฮะซึ่งเดิมเป็นยอดปลิก ด้านบนก็จะเปรียบเป็นเหมือนเทพเจ้าก็เราเปรียบดุจพระนารายณ์นะฮะด้านล่างเป็นลายพระครุฑผ้ารอบเลยเนี่ยก็เหมือนกับถ้ามาซ้อนกันแล้วก็เหมือนพระนารายณ์ท่านทรงครุฑเพราะว่า ตามคติโบราณเราเนี่ยนับถือว่าพระเจ้าแผ่นดินเราเนี่ยเป็นพระนารายณ์อวตารมา เราก็ใช้ความเชื่อนั้นมาสร้างพระโกศจันทร์ในครั้งนี้
ทุกขั้นตอนในงานพระราชพิธีพระบรมศพสะท้อนคติความเชื่อ โดยสืบทอดตามอย่างโบราณราชประเพณีที่เคยมีมา ก่อนนั้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา การสร้างพระเมรุมาตรยังถือเป็นความมั่นคงของแผ่นดิน ประกาศให้รับรู้ว่าบ้านเมืองนั้นมีความเข้มแข็ง ความยิ่งใหญ่ของพระเมรุมาตรตามแบบแผนที่เคยมีมา เปลี่ยนไปช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ ห้า ทรงปรับปรุงลดทอนรูปเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพการเวลานั้น และเป็นต้นแบบพระเมรุมาตรงานถวายพระเพลิงพระบรมศพพระเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์ในเวลาต่อมาสาวิตรี เลิศหิรัญวณิช ไทย พี บี เอส รายงาน